ขอบคุณทีมงานเบื้องหลังขอบคุณทีมงานแอดมินขอบ
ดีค่ะเนาะเรามาดูนะคะหมอลำใจเกินร้อยนะคะ
ทุกท่านเลยนะคะทีมงานไลฟ์สดด้วยเด้อ เห็นใจฉันบ้างบ้างไหม
น้องแอนอรดีเนาะ
สักวัน
มักผัวเขานะคะ
ขอเวลาให้ฉัน
เรามาฟังกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ
ให้ฉันบ้างได้ไหม ได้มาเยี่ยมเยือนให้เป็นกำลังใจ อย่าตัดเยื่อใยไปละแล้วไม่กลับมา หลบหน้าตาหรือภรรยากักตัวพ่อทูลหัวจึงไม่ยอมเห็นหน้า ให้ฉันมาขอเพียงบางเวลาหนึ่งเดือนผ่านมาครั้งสักคืนก็ยังดีมามาปล่อยเป็นอย่างที่มาป่ามาปล่อยให้เราคอยจักมือได้สิพอทางอายแม่มาอยากพ่อหน้าผัวคนจะจุกเลยก็มาทุกทุก
เสียงเพราะมากนะคะสำหรับน้องแอนอรดีนะคะ
เศร้า
วันนี้ก็มาในเพลงมักผัวเขานะคะ
จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้ว
เนาะเห็นเป็นยังไงก็
แอบขโมยเขากินเหมือนแมว
มาฟังกันนะคะสำหรับหมอลำใจเกินร้อยนะคะ
ที่แมวปลายาง
มาดูได้นะคะมาฟังได้นะคะ
มาค้าง คืนฉันนอนโศกเศร้า ป่านนี้เขาคงกอดเมียกอดลูกรู้ดีว่าเราทำไม่ถูกแต่ความหดหู่นั่นมันยังฝังใจ มาขอให้ดีใจน้ำแน่มาขอให้ดีใจน้ำแน่ได้มาแม่พอได้ทำอย่าเอิดอย่าเบิดลาไหนนี้น้องผู้นี้ยังอยู่มาท่านตายถึงบ่มีสิทธิ์ละเดี๋ยวละมองกันบ้าง ปวดหวังนั้นมีบ้างไหมพี่ ให้ฉันมีสิทธิ์บ้างเป็นอะไร ถึงเป็นน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหม รักและพอใจเรียกว่าเมียเหมือนกัน ความสัมพันธ์ฉันยอมลวงตัว
น่ารักนะคะสำหรับน้องแอนอรดีเนาะ
ใครว่าชั่วรักผัวชาวบ้านทนอดกลั้นอยู่อย่างท
กับ บอยสิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนะคะก็ได้
รมาน ถูกประจานเมียน้อย
อ่าผู้ชมผู้ฟังมาฟังเพลงเพราะๆจากน้องแอนอรดีนะคะ
ก็ยังคอยทน
นะคะ
หัวใจบุญยามนอนบาเว
พูดผิดพูดถูกแล้วเนาะยายวันทีนี้เนาะ
หัวใจบุญยามนอนบาเว
โอเคนะคะฟังต่อนะคะฟังต่อเนาะ
หัวใจแลหัวละเพวันบางสิ่งที่บางพอรอได้แต่รอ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 ได้แต่รอรอแล้วรอเล่า นอนรอผัวเขา มันแสน กลม